ก็ไม่รู้ว่าราชสีห์เขาจะจับหนูกินหรือเปล่าหรือว่าเขาจะช่วยหนูจะช่วยราชสีห์ออกมาได้อย่างไร
เอ้า ใช
ถ้าอย่างนั้นเราขอเสียงปรบมือให้กับพี่แชมป์เป็นตุเป็น
่ พี่แชมป์เป็นตุเป็นตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> นิทานเรื่องราชสีห์กับหนูใครรู้จักเรื่องนี้แล้วบ้างยกมือขึ้น โอ้โห รู้จักกันเยอะขนาดนี้เลย ดีเลยครับ นิทานเรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน ป่า เรื่องราวของนิทานเรื่องนี้เกิดขึ้นในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลมากอยู่ไกลมากอยู่ไกลมากไกลมากไม่มีใครเคยเห็นป่าอันนี้มาก่อน ในป่ามีอะไรบ้างครับในป่ามีอะไรบ้าง ต้นไม้ ในป่าใหญ่มีต้นไม้เยอะแยะมากมาย มีลำธารไหลลงมา ใช่ลำธารไหม <laughs> มีลำธารไหลลงมา จึงเป็นที่อยู่ของพวกบรรดาสัตว์ต่างๆมากมายในป่า คิดว่าในป่ามีสัตว์อะไรบ้าง กวางโลมาโอ้โหโลมาอยู่ในป่าอะไรนะเสือ นก สิงโต อะไรนะ กระต่าย โอเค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  ถ้าพี่แชมป์ อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเป็นสัตว์ในป่าให้พี่แชมป์ได้ไหม ลองนึกดูว่าเอ๊ะถ้าฉันเป็นสัตว์ตัวหนึ่งนะที่อยู่ในป่าแห่งนี้นะฉันจะเป็นตัวอะไรดีนะ ลองนึกดูให้เวลานึก อะไรนะอย่าเพิ่งบอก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 นึกไว้นึกไว้ ทีนี้ให้น้องๆทุกคนเนี่ยลองทำท่าสัตว์ตัวนั้นดู อย่างเช่นสมมติพี่จะเป็นนก พี่ก็ต้องมีปีกใช่ไหมแล้วพี่ก็บินได้ แล้วพี่ก็บินอันนี้พี่เดิน ทุกคนลองทำท่าสัตว์ที่ตัวเองนึกออกมาดู1 2 3ลองดูสิเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร ไหนไหนไหนอันนี้เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ กระต่าย กระต่ายท่าอย่างนี้เป็นอะไรฮะ เสือ มีตัวอะไรอีกมีตัวอะไรอีก เป็นอะไรทำท่าทำท่าทำท่า ทำท่าด้วยทำท่า ฮะ <laughs> เอาไม่เป็นไร ปลาเป็นอะไรคะ สิงโตโอ้ ทีนี้สัตว์ทุกตัวมีท่าทางของตัวเองแล้ว ก็ต้องมีเสียงด้วย ลองนึกดูสิสัตว์ที่เราเป็นเนี่ยเสียงมันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่จะนับ1 2 3ให้ทุกคนทำเสียงพร้อมกันให้ดังทั่วป่าเลยนะ1 2 3 โอ้โห สัตว์ทุกตัวอยู่ในป่ากันร้องกันเสียงระงมเลย ทีนี้ เรื่องราวเนี่ยมันมีอยู่ว่า สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในป่าเนี่ย จะมีความสุข ได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น รู้ไหมว่าทำไม ใช่เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยมันมีเจ้าสิงโตอยู่ เจ้าสิงโตเนี่ยจะตื่น ขึ้นมาตอนกลางวัน ทำให้สัตว์ทุกตัวเนี่ย กลัวก็เลยไม่มีความสุข ทีนี้ พอตกตอนกลางคืนปั๊บพอตกตอนกลางคืน พอตกตอนกลางคืนทุกมา ตกตอนกลางคืน พอ ตกตอนกลางคืนปั๊บ สัตว์ทุกตัวก็จะมีความสุขเวลาสัตว์ทุกตัวมีความสุขมันจะร้องว่ายังไงรู้ไหม ไม่มันจะร้องว่าอ่ะเดี๋ยวสัตว์ทุกตัวร้องตามนะสมมติตอนนี้กลางคืนแล้วเรามีความสุขกันสัตว์ทุกตัวร้องตามพี่นะ มาวิงมาแวบ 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 เวลาที่สัตว์ทุกตัวมีความสุขมันจะร้องอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวทุกสัตว์ทุกตัวลองร้องมาวิงมาแวบดังๆพร้อมกันให้รู้ว่ากลางคืนแล้วเรามีความสุขอ่ะ1 2 3 <laughs> ประมาณนี้สัตว์ทุกตัว มีความสุข เทสก่อน ทุกคนได้ยินเสียงกีตาร์ไหม ได้ยินไหม ข้างหลังไม่ได้ยิน พี่ต้องทำยังไง ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินยัง โอเค อ่ะเราจะเริ่มกันที่มาวิงมาแวบนะทุกคน สัตว์ป่าทุกตัวถึงตอนกลางคืนแล้วทุกคนมีความสุขอ่ะ1 2 3 <laughs> เย่ มัมมัมมัมเว In the jungle, the mighty jungle, the lion sleep tonight. In the jungle <laughs> ขอโทษสัตว์ป่าทุกตัวด้วย พี่ว่าพี่ร้องสูงไปนิดนึงพี่ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขอร้องออฟเต็ปต่ำลงมานิดนึงโอเคไหม <laughs> ขอบคุณสำหรับมาวิงมาแว็บฝั่งนี้มากน่ารักมากๆเลยอ่ะ พี่ขอโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะ <laughs> โอเค มัมมัมมัมเว เร็วขึ้น มัมมัมมัมเว โอเค In the jungle, the mighty jungle, the lion sleep tonight. Yeah. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleep tonight. Mum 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 away. Mum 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 away. โอเค เมื่อสัตว์ทุกตัวเนี่ย มีความสุขเฉพาะตอนคืนเพราะว่าตอนกลางวันเจ้าสิงโต มันจะออกมา มันจะตื่นขึ้นแล้วมันก็จะออกมา ใช่ไปหาอาหาร เจ้าสิงโตเนี่ยจ้องจะกินสัตว์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น ตัวนี้ตัวอะไรคะ เฮ้ย <laughs> เป็นสิงโตเหรอเมื่อกี้ยังไม่ใช่เลยเอาใหม่งั้นเจ้าสิงโตก็จะเดินทางมากินเป็นอะไรคะ เป็นหนูกินหนูงับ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  อ๋ออิ่ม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 หนูอยากโดนกินเหรอคะ <laughs> อ่ะสิงโตมาฝั่งนี้มีตัวอะไรให้กินบ้างนะฝั่งนี้หมาป่า หมาป่าสู้สิงโตได้ปะ ไม่ได้งั้นสิงโตก็กินเลยกินหมาป่างำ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 ว้าว อิ่มอิ่มอิ่มมีตัวอะไรอีกมีตัวอะไรอีกให้สิงโตกิน ตัวอะไรคะ ปลาแซลมอนอันนี้หนูอยากกินหรือว่าสิงโตจะกินคะ อ๋อสิงโตกินแซลมอนโอเคอ่ะ กินอะไรเอ่ย ปู กินอะไรคะ เสือ ก็น่าสนใจอะไรคะ กระต่ายโอ้ยกินเลยกระต่ายกินยังงำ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 อ๋อสิง กวางก็กินกินทุกตัวกินทุกตัวในป่า งูก็กินทำให้ สัตว์ป่าทุกตัวเนี่ย กลัวสิงโตมากกลัวสิงโตมาก และไม่ใช่สัตว์ป่าอย่างเดียวนะรู้ไหมสิงโตกินอะไรอีก กินคนด้วยใช่แล้ว สิงโตเจอเด็กผู้ชายก็กินเด็กผู้ชาย สิงโตเจอเด็กผู้หญิงก็กินเด็กผู้หญิง ส้มตำสิงโตก็กินมังคุดสิงโตก็กิน ต้มยำกุ้งสิงโตก็ยังกิน กินทุกอย่างเลย จนกระทั่ง อะไรนะครับ กินผีไหม ไม่แน่ใจว่าสิงโตเคยเจอผีหรือเปล่าไม่เป็นไรอ่ะ กีตาร์ไม่กินอันนี้ปวกจ้ะปวกจะเป็นคนกินสิงโตไม่ได้กินอ่ะ โอเค สิงโตกินทุกอย่างกินแม้กระทั่งมนุษย์ทำให้คนเนี่ย ก็รู้สึกกลัวสิงโตเหมือนสัตว์ป่าต่างๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนก็จะมีความสุขได้เฉพาะตอนไหน ตอนกลางคืนเพราะอะไร ใช่แล้วเพราะสิงโตจะหลับตอนกลางคืน ก็จะเข้าสู่ท่อนที่สอง Near the village, the purple village, the lion sleep tonight. Near the village, the quiet village, the lion sleep tonight. Mum, mum, mum away. Mum, mum, mum away. ด้วยความกลัว คืนนั้นมนุษย์เนี่ยก็เลยรวมตัวกัน ในหมู่บ้าน แล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงกับเจ้าสิงโตกันดีเจ้าสิงโตมันกินทุกอย่างไม่เลือกขนาดนี้ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะเจ้าว่ายังไง จะกินสิงโต จับสิงโตขึ้นไปดวงจันทร์ เอาอนาคอนด้ามากินอะอะไร จับสิงโตเข้ากับดัก อันนี้น่าสนใจ มันยาวไปนิดหนึ่งอะ หลับ หลับ <laughs> ไม่เป็นไรอะ สร้างกับดักในบาเลียมีคนคิดถึงกับดักสองคนแล้วอะไรอะไรอะไร จับใส่กรงแล้วเอาไปแขวนบนต้นไม้ น่าสนใจน่าสนใจอะไรคะอะไรคะ ฮะ บี้สิงโตคืออะไรอะ โอเคตอนนี้เสียงส่วนใหญ่บอกว่า โอเคได้แต่ก่อนที่เอาสิงโตใส่กรงเนี่ยเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเราจะสร้างกับดักขึ้นมา แล้วไปดักจับสิงโตทุกคนโอเคไหม โอเคไหม โอเคโอเคตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอเคแสดงว่าทุกคนเนี่ยโอเคกับการสร้างกับดัก <laughs> เนาะเพราะฉะนั้น เราจะมอบหมายให้กับ นายพรานคนหนึ่ง นำกับดักไปวางไว้จับสิงโตมีใครอยากเป็นนายพรานไหม ใครอยากเป็นนายพรานเอามือจับหูไว้เอามือจับหูไว้เอามือจับหูไว้ ใครอยากเป็นนายพราน เอามือจับเอว คนนี้ไวสุด ปรบมือให้น้องคนนี้หน่อยเย่ มา นายพรานเชิญขึ้นมาบนเวที นายพรานดีดมากนายพรานต้องยืนตัวตรงฮึบ นายพรานย่อตัวได้ไหมฮึบ อ้าว นายพรานงงไม่เป็นอะไร สมมุติว่านี่คือกับดักทรัพ กับดักนี่ดูนะนี่คือกับดักนะมันเปิดได้กรีด ใครมาเหยียบปั๊บลองเอามือมาแตะดูมันก็จะ จับ เอาไปวางไว้ เอาไปวางไว้ตรงนี้ มันด้วยมันด้วย แล้วรอให้เจ้าสิงโตเนี่ยมาเหยียบ โอเคไหม เรามีรางวัลให้นายพรานด้วย ขอบคุณนายพรานมาก เย่ และ สายๆของวันนั้นเองสิงโตก็ตื่นขึ้นมาตามปกติ หลับต่อดีกว่า วันนี้ขี้เกียจจังเลยหลับต่อดีกว่า เฮ้ย แต่ฉันก็หิวข้าวเหลือเกิน ดูสิว่ามีสัตว์อะไรให้ฉันกินบ้าง อะไรเนี่ย อะไรมันกัดฉัน ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ กับดัก เฮ้ยแล้วอุ้ยติดโอ้ยแล้วฉันจะไปยังไงอ่ะอุ้ยติด อ้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยฉันหิวฉันหิวเฮ้ย ฉันติดฉันจะทำไงดีมีใครอยากจะช่วยฉันไหม ฮะโหเต็มเลยเหรอดีจังเลย ใครอยากจะช่วยฉันยกมือขึ้น โอ้โหมีคนอยากจะช่วยฉันเต็มไปหมดเลย แต่ อะไรนะ สิงโตพูดได้เรื่องนี้สิงโตพูดได้สัตว์ทุกตัวพูดได้หมดอ่ะ ใช่ทันใดนั้นมีหนูตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย ไอ้หนูกำลังหาของกินอยู่ หนูกินอะไรหนูกินอะไรกินแตงโม ทองหยิบทองหยิบหนูกินอะไรหนูกินอะไร มังคุดอ๋อหนูกินมังคุด หนูกินอะไรหนูกินอะไรหนูกินอะไร สิงโต หนูจะกินสิงโต ว้ายว้ายโอ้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 ยสิงโตสิงโตโอ้โอ้โอ้ หนูเจอสิงโตก็เลยตกใจมากโอ้โหสิงโต ในขณะที่สิงโตหนู ใจเย็นๆช่วยข้าหน่อย ข้าติดกับดักอยู่โห โห โหถ้าสิงโตติดกับดักอยู่ก็ดีแล้วสิใช่ไหม ต่อไป ก็จะไม่มีอะไรมากินเราถูกไหม อ้าวทำไมไม่ดีอ่ะ ไม่รู้ด้วยเฮ้ยท่านน่ะถูกกับดักก็ดีอยู่แล้วต่อไปท่านจะได้ไม่ต้องมากินพวกข้าทั้งหมดเลย โอ้ย แต่ เจ้าจะปล่อยให้ข้า ติดกับดักตายอย่างนี้เหรอ ดีไหมทุกคน เราปล่อยให้สิงโตโดนกับดักจับอย่างนี้ดีไหม ไม่ดีเหรอทำไมอ่ะ ดีมีคนบอกว่าดี ดี ดีมีคนบอกว่าดีเห็นไหมเห็นไหมท่านสัตว์ทุกตัวเนี่ยก็บอกว่าให้ท่านติดกับดักเนี่ยดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่สัตว์ทุกตัวสัตว์หลายๆตัวอ่ะโอ้แต่ข้า แต่ นี่ สัตว์ทุกตัว ช่วยข้าหน่อยเถอะ แล้วจะให้ข้าทำยังไงพวกท่านถึงช่วยข้าฮะ อะไรนะเอากรรไกรมาตัดจะให้ข้าทำยังไง ได้โปรด เอางี้แล้วกัน อะไรนะ เอามีดมาตัดขาข้าก็เป็นสิงโตขาด้วนนะสิไม่ได้ ไม่ได้ข้าต้องครบ32เอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมสัตว์ทุกตัว สัตว์ทุกตัวเงียบก่อนเอาอย่างนี้ไหม ถ้าพวกเจ้าเนี่ย หรือเจ้าหนูตัวเนี้ยช่วยข้า ต่อไปข้าจะไม่กินพวกเจ้าแล้วก็ไม่กินคนไม่กินอะไรทั้งนั้นเลยดีไหม ใช่กินแต่ผลไม้โอ้ยแสบตาอ่ะดีไหม ดีไหมขอแบบดังๆมั่นใจดีไหม งั้นตกลงตามนี้เจ้าหนูถ้าเจ้าช่วยข้าข้าจะไม่กินเจ้าแล้วก็ไม่กินสัตว์ทุกตัวข้าจะกินแต่มังคุดกับ แตงโม โอเคไหม อุ้ย ก็ดีนะถ้าเกิดเราช่วยสิงโตเราก็มีเพื่อนด้วยเนาะ ได้งั้นเดี๋ยวข้าช่วย ไม่ได้เหรอ โอ้ยสิงเดี๋ยวนะเหงื่อเข้าตาเจ้าหนูแสบมากอะ ถึงเจ้าหนูฟันจะแกะเหล็กไม่ได้ แต่เจ้าหนูสามารถใช้หางเนี่ย สอดเข้าไปแล้วก็แกะสลักเหล็กจุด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  จุด เรียบร้อย ข้าเป็นอิสระแล้วเจ้าหนู ข้าช่วยท่านแล้วไง ใช่ ข้าขอบใจ พวกเจ้าว่าข้ากินหนูตัวนี้ดีไหม ทำไมไม่ดีล่ะในเมื่อข้าเป็นอิสระแล้ว อะไรนะ ข้าผิดสัญญางั้นเหรอ พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้วสิงโตอย่างข้าเจ้าป่าอย่างข้าไม่มีวันผิดสัญญาเมื่อพูดแล้วก็ต้องทำตาม เจ้าหนูข้าไม่กินเจ้าหรอกขอบใจมากนะเจ้าหนูจับมือกัน โอ้โห และในที่สุด สิงโตกับหนูก็เป็นเพื่อนกัน และหลังจากนั้นสิงโตก็ไม่กินสัตว์ต่างๆในป่าเลยทำให้สัตว์ทุกตัวเนี่ย มีความสุขตลอดทั้งกลางวันและก็กลางคืน และเมื่อสัตว์ทุกตัวมีความสุขสัตว์จะร้องว่ายังไงนะ ฮะ มาวิงมาแวบใช่ไหม สัตว์ทุกตัวมีความสุขช่วยกันร้องเสียงแห่งความสุขออกมาดังๆว่า ทำไม เดี๋ยวนะขออีกนิดนึงสัตว์ทุกตัวดูแบบว่า ไม่ค่อยมีความสุขเลยเจ้าสิงโตอุตส่าห์ไม่กินเราแล้ว ขออีกหนึ่งทีขอแบบสัตว์ทุกตัวมีความสุขดังๆพร้อมกัน1 2 3ดีมาก โอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมสัตว์ทุกตัวมีความสุขแล้วแต่พี่ขึ้นไม่ถูกเดี๋ยวนะพี่นึกก่อนนะ โอเค ฮีนะฮีฮีฮีโอเค Mum, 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 away. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleep tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleep tonight. Mum, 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 away. Mum, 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 away. และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง ด้วยสัตว์ทุกตัวมีความสุขเย้ อะไรนะ ใช่ เพราะว่าสิงโตไม่กินสัตว์แล้วสิงโตก็จะกินกล้วยแทน
เอางั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับเชิญเลยครับผม
ครับขอบคุณพี่แชมป์นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
จาก
เย้
ผมกับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ราชสีห์ของเรา
ครับ
ะ
จริงครับ ฮะ
ระหว่างกล้วยกับปลาหมึกสิงโตกินอะไรดี
อีก
กล้วยใช่ไหม
กล้วย เพราะว่าสิงโตเป็นมังสวิรัติแล้วเรียบร้อยปลาหมึกก็รอดชีวิตนะคะ
อ๋อ โอเค
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่แชมป์นะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มากๆเลย
ขอบคุณ
ค่ะ
นะครับครับผมใครมีโอกาสไปพบเจอกับพี่แชมป์ได้ทางไหนนะ
ครับขอบคุณครับ ใช่
ทักทายได้
ที่ไหนนะทักทายกันได้พี่แชมป์จะขายของก่อนไปไหมฮะ
อ๋อถ้า
อยากเจอพี่แชมป์อีกไป เจอกันได้ไง
ติดตามได้นะครับปกติ หลักใหญ่เล่นละครใบ้ฮะแต่นิทานก็
อ๋อ
อ๋อ
ชอบเล่าอันนี้ก็
ครับ
มีโอกาสได้มาเล่าก็ดีใจมากสนุกดีครับ
ครับติดตามพี่แชมป์ได้ที่ไหนนะฮะ
อ๋อ
เพจ Facebook เป็นตุเป็นตะครับภาษาอังกฤษ
เป็นตุเป็นตะ
อ๋อ สะกดไงนะเอา
เป็นตุ เป็นตุขีดเป็นตะ
อ๋อ
นี่
โอเคแล้ว
ไปละฮะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>